สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูแกงดอกกล้วยกุ้งสดค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดอกกล้วยคืออะไรก็หัวปลีนี่แหละค่ะ แถมแกงยังได้ความหอมและเผ็ดร้อนของเครื่องอีกด้วย กุ้งแน่นๆคือเข้ากันดีมาก ใครที่คิดเมนูวันนี้ไม่ออกเข้าครัวไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำกุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาแกะเปลือกกุ้งออกได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผ่าหลังกุ้งแล้วนำเส้นสีดำออกได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนำกุ้งแห้งไปโขลกให้ละเอียดได้เลยค่ะ โขลกไปเรื่อยๆจนแหลกได้ที่ จากนั้นตามด้วยกระชาย หอมแดง พริกไทยดำ นำไปโขลกส่วนผสมทั้งหมดเช่นกันค่ะ โขลกไปเรื่อยๆจนละเอียดดีนะคะ แล้วใส่กะปิลงไป โขลกต่ออีกครั้งได้เลย เอาให้เนื้อทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยส่วนผสมที่โขลกไว้ ค่อยๆคนให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดีเลย กลิ่นตอนนี้คือหอมมาก คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ใส่หัวปลีที่หั่นไปแล้วลงไปตามด้วยแครอทค่ะ กุ้งที่เตรียมไว้ และคนส่วนผสมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้กุ้งของเราเริ่มสุกดี ปรุงรสต่อด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส เห็ดออรินจิขาวค่ะ พริกไทยสด ใบมะกรูด เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ กลิ่นตอนนี้คือหอมฉุยมาก น่าทานแบบสุดๆ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ พริกแดงจินดา ใบแมงลัก ใส่ลงไปให้หมดได้เลย เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คนทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้เจ๊คือหิวมาก เพราะกลิ่นหอมสุด คนไปเรื่อยๆค่ะ จนเข้ากันดีไปค่ะ ปิดไฟยกลงเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงดอกกล้วยกุ้งสด เมนูที่หอมกลิ่นเครื่องแกง กุ้งแน่นๆ สดน้ำร้อนๆคุณเลิศมาก เห็นแบบนี้ก็ต้องไปเลยค่ะ จัดการทำตามได้เลย ยิ่งมีข้าวสวยร้อนๆนั้นเนี่ยยิ่งดีงาม อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ รับรองว่าวางช้อนกันไม่ลงแน่นอนค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ